โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ระดับครัวเรือน นายณัฐ โคตัตถา เป็นผู้เข้าร่วมโครงการ เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ การปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำสู่ความสำเร็จ และเป็นวิทยากรประจำศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาโมเดล แปลงนายณัฐ โคตัตถา ตั้งอยู่บ้านโพไซ หมู่ 16 ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เดิมทีเดียวมีการปลูกข้าว ซึ่งผลตอบแทนค่อนข้างต่ำ ไม่ได้ผลตอบแทนเท่ากับที่ลงทุนไป มีการลองผิดลองถูกเรื่อยมา จนปี 2564 ได้เข้าร่วมโครงการจำนวน 1 ไร่ ได้มีการขุดปรับพื้นที่ แบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือส่วนที่เป็นโคก ได้ใช้พื้นที่ในการทำตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ โดยมีการปลูกป่า 5 ระดับ ไม้สูงเพื่อไว้ใช้ประโยชน์ ไม้กลางเป็นจำพวกมะม่วง กล้วยไว้สำหรับในการเลี้ยงดิน ไม้เตี้ยเป็นพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือแมงลัก ไม้เรี่ยดิน แตงกวา ฟักแฟง ถั่วที่มีการหมุนเวียนตลอดปี ไม้กินหัว ปลูกข่าตะไคร้ สร้างรายได้ตลอดปี อีกทั้งยังมีการปรับแต่งพื้นที่ให้มีน้ำตกขนาดเล็กไว้สำหรับผู้เข้าเยี่ยมชมแปลง ส่วนที่ 2 ส่วนที่เป็นหนอง มีการขุดบ่อจำนวน 2 บ่อ มีคลองไส้ไก่รอบพื้นที่ในฤดู ไว้ใช้เก็บน้ำในฤดูแล้ง ทำการเลี้ยงปลาหลายชนิด แยกตามบ่อ อาทิเช่น ปลานิล ปลาตะเพียน อีกทั้งในบริเวณรอบบ่อในคลองไส้ไก่ ยังมีการปลูกบัวเพื่อไว้เป็นอาหาร ส่วนที่ 3 ส่วนที่เป็นพื้นที่นาไว้สำหรับปลูกข้าวในช่วงนาปี ซึ่งในพื้นที่มีการทำนาปี 1 ครั้ง ถือเป็นความสำเร็จของโครงการอย่างแท้จริง ที่สร้างทั้งรายได้และความสุข ความภาคภูมิใจให้กับครัวเรือน นอกจากนี้ แปลงนายณัฐ โคตถาได้นำโซลาร์เซลล์มาใช้ในแปลงเพื่อผ่อนแรงในการกระจายน้ำ มีการปรับพื้นที่สำหรับเปิดเป็นร้านขายน้ำอ้อยปั่น น้ำเพื่อสุขภาพที่เกิดจากผลผลิตในแปลง พร้อมทั้งปรับพื้นที่ให้มีความสวยงามสำหรับการเยี่ยมชมแปลง จึงมีผู้ให้ความสนใจเข้าชมแปลงอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้ให้กับเจ้าของแปลงตลอดปี และในโคกหนองนาแห่งนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเปิดโอกาสให้ทุกท่านเข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในแปลง ชมผลสำเร็จของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาแห่งนี้ เป็นความภาคภูมิใจของคนในชุมชนบ้านโพไซเป็นอย่างยิ่ง